เอาครับ บัดนี้เฮามาต่อกันเด้อครับเด้อ เอ้า วรรคที่ 1 ครับ เบิ่งใหม่ครับ วรรคที่ 1 ต่อไปวรรคที่ 2 ครับ วรรคที่ 2 เบิ่งใหม่ครับ วรรคที่ 2 เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ วรรคที่ 2 โน้ตมันหลาย อ้าวครับ บัดนี้เฮาเล่นตั้งแต่วรรคที่ 1 ถึงวรรคที่ 2 นะครับเด้อ อ้าว พร้อม สาม สี่ ต่อไปวรรคที่ 3 ครับ วรรคที่ 3 เบิ่งใหม่เด้อ วรรคที่ 3 เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งช้าๆ ครับ โน้ตมันหลาย วรรคที่ 3 บัดนี้เฮาเล่นตั้งแต่วรรคที่ 1 ถึงวรรคที่ 3 เด้อครับเด้อ พร้อมๆ สาม สี่ อ้าวต่อไปเรามาต่อวรรคที่สี่ครับวรรคที่สี่ เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อวรรคที่สี่โน้ตมันหลายค่อยๆฝึก เอาอีกเทื่อนึงครับโน้ตวรรคที่สี่ เอาอีกเทื่อนึงครับโน้ตมันหลายนี่ต้องซ้อมหลายๆเอา วรรคที่สี่ ครับบัดนี้เรามาซ้อมตั้งแต่วรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่สี่แล้วครับเด้อ เอาสามสี่ ครับมาต่อวรรคที่ห้าครับบัดนี้วรรคที่ห้า เบิ่งใหม่เด้อครับวรรคที่ห้า บัดนี้เราเล่นตั้งแต่วรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่ห้าเด้อครับเด้อ สามสี่ ต่อไปเรามาสอบในวรรคที่หกครับวรรคที่หก เอาไหมครับวรรคที่หกโน้ตมันหลายซ้อมหลายๆครับ เบิ่งใหม่ช้าๆครับวรรคที่หก เทียหนึ่งครับวรรคที่หกโน้ตมันหลาย ครับ ต่อไปเรามาเล่นตั้งแต่วรรคที่ 1 ถึงวรรคที่ 6 เด้อครับเด้อ อ่ะ สาม สี่ ครับ ต่อไปเรามาต่อวรรคที่ 7 เด้อครับเด้อ วรรคที่ 7 เบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ วรรคที่ 7 เอาอีกเทื่อหนึ่งครับ วรรคที่ 7 บัดนี้เราเล่นตั้งแต่วรรคที่ 1 ถึงวรรคที่ 7 เด้อครับเด้อ สาม สี่ ต่อไปมาต่อวรรคที่ 8 ครับ วรรคที่ 8 เบิ่งใหม่เด้อครับ วรรคที่ 8 เบิ่งใหม่ครับ วรรคที่ 8 โน้ตมันหลาย ซ้อมหลายๆ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ วันนี้วรรคที่ 8 นี่ให้เฮาเล่นสองครั้งเด้อครับเด้อ วรรคที่ 8 แบบนี้เด้อครับเด้อ บัดนี้เฮาเล่นตั้งแต่วรรคที่ 1 ถึงวรรคที่ 8 เด้อครับเด้อ พร้อมนะครับ สาม สี่ อ้าว จบแล้วเด้อครับเด้อ คันเฮาสิย้อนเด้อครับเด้อ ให้ไปย้อนในวรรคที่ 2 เด้อครับเด้อ จบวรรคที่ 8 แล้วให้ไปย้อนวรรคที่ 2 นะครับเนาะ วนไปวนมาอยู่จั่งซี้เนาะครับเนาะ กะพอ เดี๋ยวผมสิเชื่อมไอ้วรรคที่ 8 กับวรรคที่ 2 ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ วิธีเชื่อมเป็นจั่งซี้เด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อ วิธีเชื่อม พอจบวรรคที่ 8 แล้ว กลับไปวนจากวรรคที่ 2 มาใหม่เนาะครับเนาะ แต่บัดนี้คันเฮาสิลงเด้อครับเด้อ คันเฮาสิลง คันเฮาบ่วนอีกแล้ว เฮาสิวน ก็สิมีท่อนลงนะครับ วรรคลง เอา ก็สิต่อท่อนลงเด้อครับเด้อ เบิ่งใหม่ครับ ท่อนลงครับ ท่อนลง เบิ่งใหม่เทื่อหนึ่งครับ วรรคลง นี่เนาะครับเนาะ เฮาก็สิลงในต่อเมื่อเฮาเล่นมาถึงวรรคที่ 8 นะครับเนาะ เล่นถึงวรรคที่ 8 นี่ให้เล่นครั้งเดียวเด้อครับเด้อ แล้วก็ลงนะครับเนาะ คันสิลงแบบนี้เด้อ จบแบบนี้เด้อครับเด้อ คันสิจบ คันเฮาบ่กลับไปวนเนาะครับเนาะ เอาไปฝึกกันเด้อครับเด้อ จบแล้ว ลายมโหรีอีสาน ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ